เจแปนนะคะใน channel Japan Kornkanok นะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูตอนดึกนะคะ ก็ไม่ค่อยดึกมากหรอกประมาณสี่ทุ่ม วันนี้จะมากิน ตาดา มา ตกค่ะ ขอเก็บก่อนนิดหนึ่งนะคะ นี่เป็นมาการองที่เราจะรีวิว นะคะ เราจะมากินฝั่งนี้ก่อนนะคะ แต่รสมะพร้าวเพราะเราชอบกินมะพร้าวใช่ไหม มันก็เลยจะมีสองอันนะ ซึ่งเราจะแบ่งอันนึงไปก่อน ก็จะเป็นเท่านี้ ก็จะมารีวิว โซนฝั่งไหนก่อนดี เมื่อกี้บอกฝั่งนี้เนาะ แต่เราเปลี่ยนใจเป็นฝั่งนี้แล้วกันนะคะ แต่เราจะมากินฝั่งนี้นะคะ เป็น part หนึ่งนะคะ เริ่มแรก ตัวนี้ไม่รู้มันคืออะไร รสอะไรไม่รู้เลยนะแม้แต่อันเดียว รู้แค่อันเดียวก็คือสีฟ้ากับ มะพร้าว อันนี้กินเหมือนมะม่วง อร่อย คำว่าแข็งไปนิดนึง อร่อยมาก มันเหมือนมะนาว น้ำผึ้ง นี่น่าจะมะนาวน้ำผึ้งนะคะ อันนี้เป็นสีชมพู ไส้แดง อันนี้น่าจะ นี่อันนี้ดูแป้งนุ่มจัง
จะแกะชิมทุกอันเลยเหรอลูกหืม
สี่อันก่อน
จะกินหมดเลยสี่อันเนี่ยนะ ไม่เอาจะนอนแล้ว ไม่กินของหวานเยอะลูกกินแค่สองอันพอ
แป้งอุตส่าห์แบ่งกันแล้วเนี่ย อันนี้เหมือนเชอร์รี่เปรี้ยวๆ
อืม กินสองอันพอแล้ว เก็บไว้
อันนี้แป้งนุ่ม อร่อย อันนี้น่าจะมะม่วงนะคะ อันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ว่าชอบ แต่มันจะเปรี้ยวๆนิดนึง ไม่รู้อันไหน น้ำผึ้งมะนาวกับมะม่วงนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายนะคะ ที่สี่ของวันนี้ เป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่มีจุดเหมือนกาแฟเลยแต่ เราไม่ได้บอกให้แม่สั่งกาแฟก็ไม่ใช่
ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อ ช็อกโกแลตนะคะ จะมาชิมเธอเลยนะคะ อืม อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่าแม่เราแกะขนมกิน มันจะขม แต่มันไม่ค่อยขมมาก แต่มันก็ขมนะ ขมระดับปานกลาง ขม
อะไรแม่บอกให้กินสองอันนี่กินไปกี่อัน
หนูกินครึ่ง อันละครึ่งก็เป็นสองอยู่ดีอะแม่ หมดแล้วสำหรับการรีวิวนะคะ
ฮะอ่ะรีวิวอันนี้ไหมอืม
ไม่เอา
ขนมนี่มีตั้งแต่มาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะเนี่ย
ไม่เอา
มาการองไม่ใช่ขนมไทยนะต่างชาติต้องรีวิวขนมคนไทย
สำหรับวันนี้ก็บายบาย